ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
2 วัน ราชันกระดูกขมวดคิ้วเล็กน้อย ข่าวของเราที่เข้ายึดครองคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มันควรจะใช้เวลา1 วันตามความเร็วปกติของพวกเขา ผู้เชี่ยวชาญกลุ่มใหม่จะเข้ามาสังหารพวกเราค่ายมาควิสชางเย่ให้ค่ากับคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่มีหน้าที่ป้องกันจะมีการส่งข้อความ ซึ่งสามารถส่งข้อความไปยังมาควิสได้ในเวลาอันสั้นในความเป็นจริงค่ายนั้นได้รับข่าวคราวของเจียงวู่เฉิงและเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่พวกเขาเริ่มยึดครองคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ และเมื่อรู้เรื่องนี้เขาสามารถจัดกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะมาสังหารได้ภายใน1 วันแต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ของมาควิสชางเย่นั้นอยู่ในสนามรบเพลิง และมีไม่กี่คนที่หลงเหลืออยู่ภายในค่าย แม้ค่ายนั้นจะจัดสรรผู้เชี่ยวชาญได้ภายใน1 วัน แต่มันก็ควรจะมีไม่มากนักพวกเขาจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่กำลังมาถึง เราแค่ต้องคิดหาวิธีที่จะกำจัดทีมเล็กๆนี้ ราชันกระดูกกล่าว เข้าใจแล้ว เจียงวู่เฉิงและเพื่อนร่วมทีมของเขาผงกหัว แม้จะเป็นเช่นนั้นการแสดงออกของพวกเขาก็ยังเคร่งขรึมพวกเขาทั้งหมดเข้าใจภารกิจนี้การยึดครองคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีนั้นไม่ใช่ส่วนที่ยาก ความยากลำบากที่แท้จริงคือการป้องกันการตอบโต้จากค่ายของมาควิสชางเย่นั่นเป็นส่วนที่ยากและอันตรายที่สุดสตรีแดงเจ้าควรจะซ่อมแซมค่ายกลนี้ก่อนส่วนคนที่เหลือไปดูรอบๆคฤหาสน์ขณะที่มาควิสนั้นยังมาไม่ถึงใครจะรู้ว่าเจ้านั้นจะเจออะไรบ้างท้ายที่สุดคนจากค่ายของมาควิสต้องใช้ถึง 8,000 คะแนนก่อนที่พวกเขาจะได้มายังที่แห่งนี้ ราชันกระดูกพูดอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงวู่เฉิงก็ไม่ได้ที่จะหัวเราะคฤหาสน์ถ้ำทุกแห่งในสนามรบเพลิงนั้นมีโอกาสของมันเอง นอกจากนี้คฤหาสน์ถ้ำที่ถูกควบคุมโดยมาควิสทั้งสองแห่งนั้นต้องการคะแนนความสำเร็จในการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครเช่นการจ่ายคะแนนเพื่อเข้าสู่คฤหาสน์ได้เพียงครั้งเดียว แม้แต่คฤหาสน์ทั่วไปที่อยู่ภายใต้การปกครองของมาควิสเปียวเสวียก็ยังต้องการ 2,000 ต่อ 3,000 คะแนนในการเข้าไปเพียงหนึ่งครั้ง และสำหรับคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีภายใต้การปกครองของมาควิสชางเย่ มันจำเป็นต้องจ่าย 8,000 คะแนนในการเยี่ยมเพียงหนึ่งครั้งนี่หมายความว่าคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ได้รับการพิจารณาให้อยู่ในระดับสูงสุดและมันเป็นรองก็เพียงแต่คฤหาสน์ถ้ำของเหล่ามาควิสนอกจากนี้เจ้าของคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีเป็นที่รู้จักกันในนามหลอดจิ๋วซี เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิถีดาบเจียงวู่เฉิงปรารถนาโอกาสบางส่วนที่ถูกทิ้งไว้ในอดีตเกี่ยวกับวิธีดาบในคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้เจียงวู่เฉิงเสวี่ยหยางอสูร เหอหยุนชงและเพื่อนร่วมทีมเริ่มมองไปรอบๆคฤหาสน์ถ้ำโดยไม่ลังเลเหอหยุนชงเจ้าได้ป้องกันคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีมานานแล้วเจ้าไม่เคยดูรอบๆมาก่อนเหรออสูรสอบถามแม้ว่าข้าจะป้องกันสถานที่แห่งนี้แต่ข้าอยู่แค่เพียงเขตนอกเท่านั้นเขตภายในนั้นเป็นสถานที่ที่มีโอกาสเหอหยุนชงเปิดเผยรอยยิ้มก่อนที่จะกล่าวต่ออย่างไรก็ตามข้ารู้ว่าโอกาสประเภทใดที่มีอยู่ภายในคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ โอ้เจียงวู่เฉิงมองไปที่เหอหยุนชงอย่างรวดเร็วตามข้ามาเขาเดินนำไปข้างหน้าในขณะที่เจียงวู่เฉิงและเพื่อนร่วมทีมของเขายึดครองคฤหาสน์มีบางสิ่งเกิดขึ้นภายในค่ายของมาควิสชางเย่ซึ่งตั้งอยู่ที่ขอบของสนามรบเพลิงกลางเต็นท์ขนาดใหญ่ปรากฏบัลลังก์ทั้งสามซึ่งมีคนทั้งสามนั่งอยู่คนทั้งสามนี้แต่ละคนแผ่ออร่าที่น่ากลัวผิดปกติพวกเขาอยู่เหนือไปกว่าระดับขอบเขตนักบุญและเห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตระดับหลอดอย่างไรก็ตามการแสดงของพวกเขาค่อนข้างจะน่าเกลียดในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญหลายคนยืนอยู่ข้างพวกเขาเราเพิ่งจะได้รับข่าวคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีถูกผู้เชี่ยวชาญจากค่ายศัตรูยึดครองผู้นำในบรรดาหลอดทั้งสามนั้นเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมสีม่วงเสียงที่เหมือนดั่งฟ้าร้องก็ดังขึ้นภายในเต็นท์เสียงนั้นทำให้จิตใจของผู้เชี่ยวชาญขั้นสามที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาสั่นเทาโดยไม่ตั้งใจ มันเป็นไปได้อย่างไรคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีถูกยึดครองมันมีค่ายกลอันทรงพลังป้องกันอยู่ภายในคฤหาสน์ถ้ำมันน่าจะเป็นเรื่องยากที่จะฝ่าเข้าไปแม้ว่าหลอดหลายคนจะร่วมมือกันผู้เชี่ยวชาญที่ยืนอยู่อย่างคานรู้สึกตกใจเมื่อพวกเขารู้เกี่ยวกับค่ายกลชายวัยกลางคนผมม่วงกล่าวตอบเหอหยุนชงผู้เชี่ยวชาญขั้นสามที่คอยดูแลคฤหาสน์ถ้ำนั้นเป็นสายลับที่ถูกส่งมาโดยฝั่งตรงข้ามเขาเป็นผู้ช่วยเหลือในการยึดครองคฤหาสน์ถ้ำครั้งนี้ข้าขอออกคำสั่งว่าเหอหยุนชงถูกจัดเป็นกบฏและเป็นผู้ต้องโดนสังหารที่มีความสำคัญสูงสุดและผู้เชี่ยวชาญในค่ายแห่งนี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเขาจะถูกสอบสวนอย่างละเอียดทุกคนที่ถูกพบว่าเกี่ยวข้องกับเขาจะถูกประหารในทันทีชายคนดังกล่าวพูดต่อค่ายของข้านั้นครอบครองคฤหาสน์ถ้ำ110แห่งซึ่งคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีเป็นรองเพียงคฤหาสน์ของมาควิสทั้งสามแห่งถ้ำที่สำคัญแห่งนี้ไม่ควรจะให้ไปตกอยู่ในมือของศัตรูกระจายคำสั่งออกไปเพื่อเรียกรวมตัวผู้เชี่ยวชาญในทันที และให้พวกเขามุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีด้วยความไวที่สุดมันยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะยึดครองคฤหาสน์ถ้ำในขณะที่ศัตรูยังไม่ได้ฟื้นตัวและซ่อมแซมค่ายกลรับทราบผู้เชี่ยวชาญขั้น3ตอบรับอย่างเคร่งขรึมยังไงก็ตามเติ้งฮั่วเพิ่งจะออกเดินทางออกมาจากเขตภายในเมื่อไม่นานมานี้เขาควรจะมาถึงเขตภายนอกในตอนนี้มอบคำสั่งให้เขาไปยังคฤหาสน์จิ๋วซีทันทีการยึดครองกลับมาจะไม่ยากจนเกิดไปด้วยความช่วยเหลือของเขา หลอดอีกสองคนผงกหัวเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความมั่นใจในตัวเติ้งฮั่วซึ่งชายผมม่วงกล่าวถึงหลังจากคำสั่งนี้ถูกกระจายออกไปมันใช้เวลาเพียงครึ่งวันสำหรับเหล่าผู้เชี่ยวชาญที่จะรวมตัวกันและออกเดินทางเนื่องจากมีเวลาจำกัดผู้เชี่ยวชาญนั้นต้องใช้คัมภีร์เคลื่อนย้ายมิติและไปยังพื้นที่รอบนอกอย่างรวดเร็วเจียงวู่เฉิงและเพื่อนร่วมทีมยังคงสำรวจรอบๆคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซี มีโอกาสอยู่3จุดภายในคฤหาสน์ถ้ำจิ๋วซีเหอหยุนชงคุ้นเคยกับคฤหาสน์จิ๋วซีมานานมากจุดเหล่านี้สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทที่ต่างกันออกไป1มีไว้สำหรับทำความเข้าใจแหล่งต้นกำเนิดในขณะที่อีกหนึ่งมีไว้สำหรับวิถีดาบราชันกระดูกเสวียหยางและอีกหลายคนอดไม่ได้ที่จะมองเจียงวู่เฉิงนับรวมเหอหยุนชงมันผู้เชี่ยวชาญ7คนในตอนนี้อย่างไรก็ตามในหมู่พวกเขานั้นมีเพียงเจียงวู่เฉิงที่เชี่ยวชาญในวิถีดาบเจียงวู่เฉิงสัมผัสจมูกตัวเองอย่างไม่รู้ตัวเนื่องจากความสนใจที่เขาได้รับนักดาบเป็นโชคดีของเจ้าราชันกระดูกหัวเราะเจียงวู่เฉิงเลิกคิ้วของเขาเกี่ยวกับทั้งสองประเภทของโอกาสสำหรับทำความเข้าใจแหล่งต้นกำเนิดมันหมายถึงแหล่งต้นกำเนิดชนิดใดอสูรถามต้นกำเนิดแห่งไฟและสายฟ้าเหอหยุนชงกล่าวตอบทันใดนั้นสีหน้ายินดีก็ปรากฏขึ้นที่ใบหน้าของหลายๆคนผู้ที่เคยฝึกฝนแหล่งต้นกำเนิดทั้งสองนี้มีความยินดีในขณะที่ผู้ที่ไม่เคยฝึกฝนแหล่งต้นกำเนิดทั้งสองนั้นหัวเราะอย่างขมขื่นโอกาสสำหรับวิถีดาบนั้นอยู่ในห้องลับเจ้าสามารถเข้าไปได้นักดาบเหอยุนชงกล่าวเจียงวู่เฉิงพยักหน้าอย่างไม่ลังเลและเดินไปในห้องลับพวกเจ้าไม่ต้องการที่จะเข้าไปดูหน่อยหรือเหอยุนชงมองไปที่ราชันกระดูกเสวียหยางและคนอื่นๆไม่เป็นไร อย่างไรเราก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในวิถีดาบมันไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเราอสูรตอบถ้ามันเป็นโอกาสของแหล่งต้นกำเนิดเราสามารถลองทำความเข้าใจมันได้ ท้ายที่สุดการเรียนรู้แหล่งต้นกำเนิดที่พิเศษอาจทำให้มีประโยชน์บางอย่าง อย่างไรก็ตามข้ามั่นใจว่าไม่มีใครในที่แห่งนี้จะเชี่ยวชาญในวิถีดาบใช่ไหม ราชันกระดูกแสดงความคิดเห็น คนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยต่อจากนั้นพวกเขาก็เดินไปยังจุดที่เป็นโอกาสสำหรับแหล่งต้นกำเนิด เจียงวู่เฉิงยืนอยู่คนเดียวในห้องลับอันว่างเปล่า ทั้งห้องนั้นไม่มีอะไรอยู่เลยสิ่งเดียวในห้องคือภาพวาดขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่บนกำแพงหินตรงหน้านักดาบ ภาพวาดนั้นมีความสูง 3 เมตรและความกว้าง 2 เมตร มันเกือบจะปกคลุมกำแพงหินอย่างสมบูรณ์ ภาพวาดแสดงฉากของชายคนหนึ่งที่ฝึกดาบอยู่ใต้ต้นไม้ท่าทางของเขาคือแทงดาบออกไป ดาบนี้เจียงวู่เฉิงเริ่มให้ความสนใจกับภาพวาด ภายใต้สายตาของเขาชายในภาพก็เริ่มจะเคลื่อนไหว เจียงวู่เฉิงเห็นชายคนนั้นแทงดาบไปข้างหน้าอย่างดุเดือดการแทงดาบทำให้เกิดลมพายุหมุนซึ่งเต็มไปด้วยแก่นแท้แห่งดาบ ราวกับว่าดาบจะไม่หยุดจนกว่าจะสังหารศัตรูได้ เจียงวู่เฉิงถูกทำให้ตกอยู่ภวังค์โดยสมบูรณ์ด้วยดาบที่แยบยลและลึกลับเขาจ้องเขม็งไปที่ดาบและรู้สึกถึงแก่นแท้อันไร้ที่สิ้นสุดของมัน หลังจากนั้นครู่หนึ่งดาบก็หยุดเคลื่อนไหวและภาพวาดก็หยุดนิ่ง อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงได้ตกอยู่ในภวังค์แล้วดาบที่ไม่มีวันตาย เจียงวู่เฉิงนึกถึงดาบที่เขาเพิ่งจะเห็นภายในความคิด ดาบนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดและสร้างความประทับใจสู่ก้นขึ้นของหัวใจของเขา ความประทับใจนี้มาจากเพลงดาบที่แตกต่างออกไปมันเป็นเพลงดาบดวงใจสังหาร เพลงดาบที่ทรงพลังที่สุดที่คิดค้นโดยบรรพบุรุษดาบ เจียงวู่เฉิงจดจำทุกกระบวนท่าของมันเมื่อเขายังอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษ และเขาเชี่ยวชาญกระบวนท่าแรกเมื่อตอนที่เขาอยู่ในทวีปหนานหยางอย่างไรก็ตามไร้ร่องรอยชื่อกระบวนท่าแรกมันไม่มีอะไรมากกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงดาบดวงใจสังหาร ในบรรดากระบวนท่าทั้ง9มันทรงพลังน้อยที่สุดและเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่าที่พลังของมันถูกนำมาใช้ไร้ร่องรอยนั้นเป็นเพียงเพลงดาบที่ดีทั่วไปในฐานะเพลงดาบชั้นหนึ่ง เนื่องจากพลังทั่วไปของมันผู้คนมักจะสงสัยว่ากระบวนนี้ถูกคิดค้นโดยบรรพบุรุษดาบจริงหรือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ